เชิญเนี่ย
นมัสการครับอาจารย์ครับขอโอกาสครับผมคนแรกนะครับวันนี้ ก็ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 1ครับจากสระแก้วกับโยมแม่
โอ้ เหรอ
ครับ ครับผม พบอาจารย์โดยนางฟ้านะครับนางฟ้านี่คือผม เป็นข้าราชการเสร็จแล้วมีวันหนึ่งลูกสาวเอาเห็ดนางฟ้ามาให้ผมทำนะครับผมก็ทำเห็ดนางฟ้าเสร็จตี
อ๋อ
3ผมฟัง พระอาจารย์นะครับ วันที่27นะครับ27เมษายนที่แล้วนะครับ2 เดือนอีก3วันเนี่ยผมอย่างลึกใน กับพระอาจารย์มากกับ คำของพระตถาคตนะครับ พระองค์ของเราว่า ท่าน มองเราอยู่นะครับ ผมไปเนี่ย ผมรับราชการมา29ปีแล้วครับ ผมศีลข้อ1ข้อ5นี่ผมถือไม่ได้เลยนะครับ
อืม
คำว่าเมานี่โอเคนะครับตำรวจนะครับเป็นตำรวจ
อ่าอืม
นะตั้งแต่วันนั้นมานะครับ ไม่มีเลยครับในนั้นผมศีลไม่ด่างไม่พ้อยไม่ทะลุจนถึงวันนี้นะครับ
อ๋อ
ผมเชื่อมั่นนะครับแล้วเมื่อกี้ที่น้องคนนั้นบอกว่ามีเสียง ข้างๆนะครับเสียงที่ เขาเรียกว่าไม่พึงประสงค์
อ่า
และวันนั้นผมก็ไม่เห็นอาจารย์ มีนักร้องร้องมาหาอาจารย์ผมก็ยังโกรธแทนอาจารย์เลยแต่ผมละเพราะอาจารย์บอกว่า
อืม
ปล่อยวางซะ
อ่า
ผมก็ทำได้ครับทำได้มาตลอด
ใช่
นะครับ แล้ววันนั้นผมเข้าไปในมรรคนะครับมรรควิธี มรรค8นะครับแล้วเสร็จมาบอกว่าอาจารย์บอกว่า คำถามของผมนะครับบอกว่า สรุป4เหลือ4นะครับ
อืม
คืออริยสัจ4แล้วก็
อืม
พูด3คำคือศีลสมาธิปัญญา
อ่าฮะ
และสมถะวิปัสสนาสุดท้ายแล้วมาลงที่อานาปานุสตินี่ความคิดของผมหรือเปล่าครับ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่พระศาสดาตรัสไว้อยู่
ครับอาจารย์
เพราะว่า คือแค่อนาปาอย่างเดียวเนี่ยมรรคแปด ก็ครบ
ครับอาจารย์
โพธิปัจจยธรรมก็ครบ
ครับ
ไปได้ถึงนิพพาน
ครับ แล้วผมมีอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าเราอยากเป็นรัตนห้านี่ เราต้องสะสมสั่งสมสุตตะของพระพุทธองค์นี้มากน้อยแค่ไหนครับผม
จริงๆก็ตามกำลังตามเหตุปัจจัย
ครับ
เราแค่ อยู่ที่เราต้องการจะเผยแผ่แค่ไหนแล้วความเป็นรัตนห้า แค่โยมประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมอย่างเนี้ยก็เป็นรัตนห้าละ
ครับ
คือไม่มีใครดึงโยมให้ไปสู่ทางชั่วได้
ครับ
และโยมดึงตัวเองกลับมาในทางที่ดี ชื่อว่าโยมกำลังประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมละโยมเป็นตัวอย่างให้กับคนอีกต้องเยอะ อย่างเมื่อวานก็มีคนที่ทำโรงงานเหล้า แล้วพอฟังพุทธวจนะก็เลยเปลี่ยนมาทำโรงงานยาสีฟันแทน นะไอ้ก็ดีเหมือนกันเห็นนะ โยมก็เปลี่ยนจากทุศีลห้าเป็นรักษาศีลห้า
เดี๋ยวที่ผมเลิกหมดแล้วครับทุกอย่างที่ทำมาในชีวิตตำรวจข้าราชการนี่ผมเลิกหมดเลย
<laughs> ใช่ไหม อ่า อ่า
ผมมาเจออาจารย์ที่ตั้งแต่วันที่27นะครับทุกวันนี้ผมต้องฟัง
ดี
YouTube ของอาจารย์ฟังทุกขั้นตอนเลยทุกอย่างเลยที่อาจารย์
อ่า
แผ่ออกไปนะครับ
อ่า
และมีผมขอแชร์อีกนิดนึงนะครับมีครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อวันก่อนมียายคนหนึ่งท่านป่วยมาประมาณเป็นปีแล้ว นะครับผมแชร์นะครับว่าถ้าเจอแบบนี้เราปล่อยวางเลยนะครับผมปล่อยวางเลยผมเอา อนุสาวรีย์ปาฏิหาริย์ท่านป่วย ผมก็หว่านล้อมบอกว่าเป็น สำหรับคนป่วยนะครับผมไม่ได้บอกพระหรืออะไรผมบอกว่าเป็นสำหรับคนป่วยจะทำให้ดีขึ้นยายเจ็บป่วยปวดตรงไหนครับอย่างนี้ให้ฟังวันหนึ่งแล้ววันที่สองผมก็ตามไปอีกบอกดีไหม
อืม อ่า
ยายวันแรกบอกว่าดี วันที่สองบอกขอเป็นหมอลำได้บ่
อ่า
ถ้าเจออย่างนี้นะครับ
อ่า
เราเฉยเลยเพราะผมฟังกับอาจารย์เยอะผมก็รับตรงนี้เลย จากนั้นผมก็ปล่อยวางเฉยเลยครับ
อ่า
ผมทำคงทำถูกนะครับ
อ่าใช่ ค่อยๆซึมไปทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวก็ไปยังไปช่วยกันได้ตอนมรณกาเลนะ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
อืม
ขอ